แล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นช่วงที่เราสอบเสร็จก็จะไปขึ้นวอร์ดเก็บเคสนะคะ แต่ว่า
ตอนนี้เราก็กินข้าวเสร็จแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้คือเป็นเวลา 5:30แล้ว ซึ่งแบบว่ารีบกลับมาทำงานสุดๆ
ค่ะยังไม่เสร็จแล้วก็ยังไม่ได้เริ่ม แล้วแบบเป็นเวลา อ่ะ ตี 1แล้ว โอเค จะได้นอนไหมก่อน พยายามยิ้มสู้นะคะ สมองเหมือนมันอ้องมันแบบสภาพ ไม่ไหวแล้ว
ตอนนี้เราก็กำลังจะไปเรียนวิชาเภสัชศาสตร์นะคะทุกคนเช้านี้ก็ไม่มีอะไรมาก รู้สึกจะเรียนเรื่องฮอร์โมนต่อจากอาทิตย์ที่แล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือพาเพื่อนแวะตู้เซเว่นอยู่นะคะ ชิริง เพื่อนคนเก่าหน้าเดิมๆ <laughs> เช้านี้สดใสไหมคะ
ไม่ค่ะง่วงมากชีวิต
<laughs> ชีวิตที่ง่วงเมื่อคืนนอนกี่โมงอะ
ตีหนึ่ง
ว้าว พอๆกันเลย เรานอนเที่ยงคืน
อืม
วันนี้ก็จะมาให้ดูชีวิตของนักศึกษาพยาบาลอย่างจริงจังว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยวจะได้เห็นกันว่าแบบมันหนักจริงๆ ช่วงที่ต้องขึ้นวอร์ดไปด้วย เรียนไปด้วย สอบไปด้วยนะคะ ทุกอย่าง everything เดี๋ยวตอนนี้ก็ไปเจอกันที่ห้องเรียนแล้วกันนะ บ๊ายบาย
ให้ลืมทิ้งไปนะเราก็กินวันที่เหลือ กินเม็ดที่เหลือตามปกติจะได้ไม่ลืม ถ้าเราไม่ทิ้งไปเราก็จำไม่ได้ใช่ไหมว่าตกลงกินไปถึงวันไหนแล้วอะไรเงี้ยนะ
วุ่นวายอ่ะ
แต่ทีนี้ถ้าลืมกินเม็ดยาที่เป็นฮอร์โมน1เม็ด ทำไงคะ ให้กินทันทีที่นึก มันไม่ค่อยเสถียรแล้วนะคะเขาก็ให้กินเม็ดก็ให้กินแผงใหม่ทันทีเลยไม่ต้องเว้น7วัน แต่ถ้าเป็นแบบ28เม็ดก็คือให้ทิ้ง7เม็ดที่เป็นยาหลอกอะแล้วก็เริ่มแผงใหม่เลยเหมือนกันนะคะเพื่อ รีบบูตให้ระดับฮอร์โมนมันขึ้นไม่ให้ตกไข่
ค่ะ ตอนนี้ก็กำลังจะเดินไปกินข้าวกันนะคะ ทุกคนก็เพิ่งเลิกเรียนเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวที่ไหนคะ
ไปกินที่โรงมืดค่ะ
ซึ่งมันเป็นโรงอาหารที่แบบว่าราคาค่อนข้างจะย่อมเยาที่สุดในย่านนี้ นั่นแหละ ก็มันก็จะอยู่ห่างจากมอไปนิดนึง ก็ไม่ไกลหรอกเนาะ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศใน โรงมืดแล้วกันนะทุกคน มันเป็นโรงอาหารที่แบบว่าพวกเราไปบ่อยสุดๆ ตอนนี้เป็นเวลา 11:40 นะคะ ก็เราเพิ่งเลิกเรียนกันนะคะ ก็เดี๋ยวตอนบ่ายโมงครึ่งเนี่ยจะมีสอบภาษาอังกฤษนะคะ เดี๋ยวจะรีบไปกินข้าวแล้วก็อ่านทวนก่อนสักแป๊บหนึ่งละกัน ใช่ไหมอ่านหรือยัง
อ่านแล้ว แต่ต้องทวน
<laughs> โอเค ชมพู่มาอยู่ใน YouTube เราเร็ว
อุ้ยอีแก่คริสต์มาส
คุณมีเมนูหรือยังวันนี้คุณจะกินอะไรคะ
กระเตี๋ยวเล็ก
ก๋วยเตี๋ยวเหมือนเดิมเพราะไม่เคยกินอะไรเลยฝ้ายจะกินอะไรวันนี้
น้ำตก ยังคิดไม่ออกดูก่อน
<laughs> ก็คือจริงๆพวกเราก็มักจะกินก๋วยเตี๋ยวกันร้านเดิมนะคะเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นใช่มากินทีไรก็คือกินแต่ก๋วยเตี๋ยวไม่เคยกินเมนูอื่นเลย
อย่างเดียว
ซึ่งมันอร่อยจริงเดี๋ยวจะถ่ายให้ดู ตอนนี้คือกำลังเดินไปอยู่ในโรงพยาบาล จุฬาลงกรณ์ที่เดิมไม่มีที่ไหนอีกแล้ว แล้วฝนก็กำลังริน My God
ฝนตกฝนตกลงมา
เจอกันที่ศูนย์อาหารนะทุกคนฝนมันจะตกแล้วอ่ะ ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็อยู่กันที่หน้าร้านก๋วยเตี๋ยวซึ่งแบบว่าคิวยาวมาก ร้านนี้ก็คือเป็นร้านที่เรากินประจำแต่ว่าคิวมันเยอะมากแล้วแบบตอนนี้ก็คือ 11:50 แล้ว จะกินทันใช่ไหมแล้วเรามีสอบตอน บ่ายโมงครึ่ง ไม่ก็ขอให้กินทันนะคะ ตอนนี้นะคะทุกคนเพื่อนๆก็กำลังทวนที่จะสอบกันตอนบ่ายอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวเราก็จะไปทวนเหมือนกันเพราะว่าอ่านมาแล้วแต่ก็ควรจะทวนสักนิดหน่อยก่อนที่จะเข้าห้องสอบนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะถ่ายตอนทวนไว้แล้วกันนะคะ เพราะว่าไม่รู้จะถ่ายอะไรวันนี้มันก็มีแค่สอบกับเรียนเนาะแล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นช่วงที่เราสอบเสร็จก็จะไปขึ้นวอร์ดเก็บเคสนะคะ แต่ว่าอาจจะถ่ายให้ดูแค่ตอนกำลังเดินไป แต่ว่าตอนอยู่ในวอร์ดถ่ายไม่ได้นะคะ เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่าต้องทำอะไรบ้าง สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้ก็คือ roommate ของเรานะคะ วันนี้นะคะเราก็เพิ่งสอบเสร็จนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่ายโมง เอ้ยบ่าย 3 โมงนะคะ ก็เพิ่งเปลี่ยนชุดแล้วก็เดี๋ยวจะไปเก็บเคสที่ตึกนะคะ ก็คืออาจารย์เขาจะ assign เคสให้วันพุธตอนบ่าย ก็จะ assign มาว่าแบบเราได้เคสไหนคนไข้เป็นอะไร เราก็ต้องไปเก็บข้อมูลเพื่อทำการเขียนแผนนะคะ ซึ่งตอนนี้เราก็ไปเปลี่ยนชุดมาเรียบร้อยแล้วเป็นชุดพยาบาล
ถ้าใคร
ที่เป็นมือใหม่ในการขึ้นวอร์ดนะคะ อยากรู้ว่าใช้อะไรบ้างก็ไปดูในคลิปที่เราทำไว้นะคะ ว่าขึ้นวอร์ดเนี่ยต้องพกอะไรไปบ้างเนาะนี่ก็คือที่เราพกไปคือมีสมุดปากกานะคะ แต่ก็ถ้าอยากรู้รายละเอียดว่าพกไปทำไมอะไรอย่างเงี้ยก็ไปดูได้ในคลิปนี้เลยนะคะ โอเค นั่นแหละมันก็มีคลิปอยู่ ตอนนี้เราก็กำลังเดินไปวอร์ดนะคะ ก็ตอนอยู่ในวอร์ดเนี่ยก็จะถ่ายไม่ได้นะคะ ก็ถ่ายได้แค่ตอนเดินไปเนาะ เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีตอนที่ ไปเก็บเคสในวอร์ดเสร็จแล้วละกัน โอเค เจอกันค่ะ บ๊ายบาย ตอนนี้ก็ลงวอร์ดแล้วนะคะทุกคนก็เดี๋ยวจะไป ซื้อชาไข่มุกกินก่อนที่เราจะต้องไปเขียนแผนกันต่อ ซึ่งวันนี้เราก็มีทำแผนที่เป็น case study นะคะ แล้วก็มี ทำแผน discharge ของคนไข้ ซึ่งแบบว่าเยินมากหนักมาก แล้วคืออาจารย์ไม่ให้พิมพ์ ก็คือต้องเขียนเอาตายแน่นอนคืนนี้อาจจะไม่ได้นอน เดี๋ยวจะไปให้ดูว่าแบบเรา ทำแผนกันยังไง ช่วงที่แบบว่าเรียนไปด้วยขึ้นตึกไปด้วยก็คือหนักแบบจริงจัง อันนี้จะเป็นช่วงชีวิตที่รันทดสุดๆ เดี๋ยวจะให้ดูความเป็นจริงนะคะ คลิปที่แล้วคือไปเที่ยวสามย่านไปนู่นไปนี่ใช่ปะ คลิปนี้จะให้เห็นชีวิตจริงของการเรียนพยาบาล เดี๋ยวตอนนี้ก็คือไปซื้อน้ำกัน ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลนั่นแหละ จะไปซื้อที่ศูนย์อาหาร ตอนนี้จะไปซื้อโอชายะเพราะว่าแบบอยากกินชาไข่มุกมาก คิดว่าจะเติมของหวานก่อนที่จะต้องไปนั่งเขียนแผนอย่าง หดหู่ คืนนี้จะได้นอนกี่โมงไปดูกันนะคะทุกคนหรือว่าจะไม่ได้นอนเลยก็เดี๋ยวตามไปดูกัน ตอนนี้นะคะทุกคนก็คือไปซื้อโกโก้มาเสร็จแล้ว แล้วก็กำลังกินข้าวอยู่ที่ศูนย์อาหารนะคะ ก็เพิ่งไปสั่งมาเลยนี่ ก็เดี๋ยวเราจะรีบกินข้าวนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะรีบขึ้นไปทำแผนกัน ซึ่งเวลามีน้อยต้องใช้สอยอย่างประหยัดนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีตอนขึ้นไปทำแผนแล้วกันนะ ตอนนี้ก็คือหิวมากขอรีบกินข้าวก่อน ตอนนี้เราก็กินข้าวเสร็จแล้วนะคะ ทุกคน ตอนนี้คือเป็นเวลา 5:30แล้ว ซึ่งแบบว่ารีบกลับมาทำงานสุดๆ นั่นแหละ ก็เดี๋ยวจะบอกว่าเฮ้ยเรียนก็ดูชิลๆ ดูแบบว่าไม่ค่อยมีอะไรใช่ไหม เนี่ยแหละคลิปนี้แหละ จะเป็นแบบว่าของจริงของแท้นะคะ โอเค ตอนนี้ 5:30นะ ตอนนี้ก็อยู่ในมอแล้ว เดี๋ยวขึ้นห้องก่อนนะคะ ตอนนี้ก็คือกำลังเข้าหอนะ โอ้ my god เราต้องหยิบคีย์การ์ดอะทุกคน เจอกันบนห้องเลยละกัน ก็เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่า Daily Care Plan คืออะไรนะคะ Daily Care Plan เนี่ยก็คือเป็นการเขียนการดูแลคนไข้ตั้งแต่แรกรับยันปัจจุบันนะคะ แล้วก็ Plan Discharge ก็คือเขียนรายละเอียดต่างๆ แนะนำคนไข้ในการที่คนไข้จะกลับบ้านนะคะ แล้วก็ เขียนแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ พวกระบบการเตรียมเอกสารต่างๆอะไรเงี้ยแหละ ว่าแบบต้องทำอะไรบ้างก่อนคนไข้จะกลับบ้าน ก็คือเราต้องเขียนไปส่งพรุ่งนี้ เหนื่อยมาก ตอนนี้ก็คือ อยู่ในหอแล้วนะคะ แล้วเราก็ ทำไมไม่มีคนอยู่เลยเราขึ้นผิดชั้นไหม อ๋อถูกแล้ว เดินออกมาแบบไม่รู้ใดๆ อันนี้ก็คืออยู่ในห้องคอมมอนของหอพักเรานะคะ หอพักเราเนี่ยก็จะมีห้องคอมมอนไว้ให้นักศึกษาใช้ เขาเรียกว่าอะไร ใช้ประชุมใช้ทำงานกันด้วยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นวิว หอของเรา นี่ อันนี้คือชั้น 14 นะคะ ก็จะเห็นตึกมหานครด้วย แล้วก็ วิวที่รถติดสุดๆ เห็นวิวสะพานไทยเบลเยียมนะคะทุกคน แต่ว่าตอนนี้ขอตัวเดินไปหาเพื่อน งงอ่ะ บอกให้เพื่อนมาจองที่ไว้ แต่ว่า อันไหนคือเพื่อนเรา โอ้ไม่
ฉันโต๊ะอยู่
เธอจองตรงไหนไว้อ่ะ
โซฟาโต๊ะเต็ม
โอเค อันนี้ก็คือห้องเพื่อน <laughs> ถ่ายนะ ล้อเล่นไม่ได้หมุนกล้องกลับไป ฝ้ายไปไหนอ่ะ
หรือจะไปชั้น20
โอ้โห ไม่เอาอ่ะแม่ ขี้เกียจขนของไป
โต๊ะนะ เป็นโต๊ะ
ไม่แต่ขี้เกียจขนของไปไง เพราะว่าเขาน่าจะอยู่ดึกอ่ะ
แต่มันก็ถ้าเรานั่งโซฟาเราจะปวดหลังนะ
เธอไปไหมล่ะ เดี๋ยวฉันนั่งอยู่ห้องก็ได้
เธอจะเหงานะสิ
ไม่เหงา โอ๊ย กล้องตกเลย ถ้างั้นกลับห้องก่อนนะ บ๊ายบาย
เดี๋ยวถามมินก่อนว่ามันมีโต๊ะไหม
เจอกัน เจอกัน ประตูห้องเพื่อนคือฝืดสุดๆ นี่แหละทุกคนชีวิตจริง มันได้เริ่มขึ้นแล้ว
โอเคก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าแบบ care plan กับDaily Care Plan กับ Case Study เนี่ยที่เราต้องทำส่งมันคืออะไรใช่ไหมแล้วมันแบบว่าหนักหน่วงขนาดนั้นเลยเหรอทำไมจะต้องแบบโอ้โหอะไรขนาดนั้นนะคะ นิ่งโทรศัพท์ แล้วก็ <laughs> เออนั่นแหละ แล้วมันก็จะมี plan discharge ใช่ไหม ซึ่ง เราเล่าแบบถึง Daily Care Plan ก่อนละกัน Daily Care Plan เนี่ยมันก็จะเป็นการเขียนแบบว่าประวัติของคนไข้นะคะ ตั้งแต่แบบว่า
แรกรับเข้ามาคนไข้ชื่ออะไรนามสกุลอะไรญาติแล้วก็รักษาโรคอะไรอยู่มีประวัติเป็นอะไรบ้างไม่ใช่แค่โรคประจำตัวหรือโรคปัจจุบันที่รักษาอยู่นะคะโรคที่เคยเป็นหรือประวัติการผ่าตัดอะไรเงี้ยก็คือก็ต้องเขียนหมดเลยแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะข้อมูลที่อยู่ต่างๆนานาสถานะอาชีพทางการศึกษาใดๆนั่นแหละก็คือเราก็ต้องเขียนลงไปใน care plan หมดเลยนะคะแล้วก็มันจะมี เขาเรียกว่าอะไรอะพวกแบบอาการสำคัญที่มาโรงพยาบาลอะไรเงี้ยสภาพแวดล้อมของคนไข้ที่อยู่ที่บ้านเป็นยังไงบ้างแบบเลี้ยงสัตว์ไหมแล้วข้างรอบบ้านอะมีต้นไม้เยอะไหมอะไรอย่างงี้นะคะแล้วก็มันจะเป็นแบบว่าสภาพจิตใจของคนไข้อยู่ที่โรงพยาบาลแล้วรู้สึกยังไงอะไรอย่างงี้นะเออนั่นแหละมันก็จะต้องเขียนไปนะคะแล้วมันก็จะมีพวกข้อวินิจฉัยทางการพยาบาลที่เราเนี่ยจะต้องเขียนลงไปนะคะอันนี้มันค่อนข้างลึกก็นั่นแหละเอาเป็นว่าต้องเขียนข้อวินิจฉัยด้วยซึ่งแบบมันก็ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่นะคะแล้วก็แบบเป็นการตรวจร่างกายของคนไข้ทั้ง 12 ระบบนะคะว่าตรวจมาแล้วเนี่ยเราเจออะไรที่มันแบบว่าผิดปกติบ้างก็คือเราก็ต้องเขียนใส่ลงไปในนั้นหมดเลย นั่นแหละก็ประมาณนี้แต่ถ้าเกิดเป็น case study ก็เหมือนกันนะคะแต่แค่เพิ่ม patho เข้ามา patho ก็คือเป็นมันจะเป็น feel แบบว่า โรคอ่ะมันทำกลไกอะไรบ้างในร่างกายอะไรเงี้ยแบบว่าตามทฤษฎีมันเป็นยังไงแล้วคนไข้อ่ะเขาเป็นจริงๆอ่ะมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะเราก็จะต้องเขียนลงไป
ส่วน plan discharge ก็จริงๆ อันนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกัน <laughs> แต่ว่าที่ <coughs> ฟังเพื่อนมาคร่าวๆนะคะ มันก็คือ
มันจะเป็นการเขียนกระบวนการแบบว่าที่เราจะจำหน่ายผู้ป่วยกลับเราต้องดูแลเขาเรื่องอะไรบ้างอย่างเช่นแบบต้องแนะนำให้คนไข้แบบว่า ทำแผล แล้วก็อะไรจะฉีดยาให้ตัวเองอย่างเช่นพวกยาอินซูลินยาเบาหวานนะคะเออนั่นแหละเราก็ต้องแนะนำคนไข้แล้วก็แนะนำคนไข้ในเรื่องต่างๆว่าแบบ จะเขาเรียกว่าอะไรกินอาหารแบบไหนอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็ การออกกำลังกายของคนไข้อะไรเงี้ยต่างๆนานาเราก็ต้องดูแลนะคะแล้วก็แนะนำญาติด้วยในเรื่องต่างๆนะคะนั่นแหละก็คือเราต้องเขียนทุกอย่างลงไปในนั้นเกี่ยวกับคนไข้แล้วพอถึงวันที่เราต้องไปเจอคนไข้จริงๆเนี่ยเราก็จะแนะนำคนไข้นะคะต่างๆที่เราได้เขียนไปซึ่งเราก็จะต้องเขียนเป็น plan ด้วยก่อนที่จะไปหาคนไข้นั่นแหละ
Summary สรุปก็คือ tomorrow เนี่ย เราก็ต้องส่งทั้ง case study แล้วก็เป็น plan discharge นะคะ ซึ่งเยอะมาก โอเค เดี๋ยวตอนนี้ก็จะมาเริ่มทำแผนกันเลย เดี๋ยวจะหาว่าแบบ ไม่จริงโกหกเวลาหรือเปล่า อันนี้ก็คือ5โมง51นะคะ เราจะมาเริ่มเขียนแผนกัน จะมาดูว่าจะได้นอนกี่โมง เมื่อช่วงที่ผ่านมานะคะ ทุกคนก็เห็นมีน้องๆมาถามว่าแบบพี่คะถ้าไม่เก่งภาษาอังกฤษเนี่ยเรียนได้ไหมนะคะ ก็จริงๆอ่ะเรียนได้ทุกคนคือแบบว่า คือต่อให้เราไม่เก่งอ่ะเราก็พยายามอยู่แล้วถูกปะแต่อยู่ที่ว่าจะชอบหรือไม่ชอบ เพราะว่าทุกสไลด์ที่ใช้ในการเรียนนะคะ จะเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย มันจะมีภาษาไทยแค่แบบวิชาทางการพยาบาลอะไรเงี้ย ส่วนมากจะเป็นภาษาไทย แต่ว่า อีกฝั่งหนึ่งที่ส่วนมากที่เราเรียนเหมือนกันก็คือจะเป็นวิชาของแบบว่าคณะแพทย์อะไรเงี้ย เออ พวกเภสัช จุลชีวะ biochem หรือว่า anatomy patho อะไรอย่างนี้นะคะ ก็สไลด์เนี่ยจะเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย แล้วแบบว่ามันค่อนข้างเยอะมากๆนะคะ ก็คือจะเป็นอังกฤษหมดเลย แล้วก็เอกสารที่ใช้เขียนงานส่งอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมันก็จะเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะคะ ทุกอย่าง แล้วก็เวลาขึ้นวอร์ดเนี่ย ก็ส่วนมากก็จะเป็นภาษาอังกฤษเหมือนกันที่เราต้องไปอ่านนะคะ นี่เห็นปะอันนี้เป็นเอกสารเป็น case study ที่เราต้องเขียนส่งก็คือเป็นอังกฤษหมดเลย แต่ว่าเราเขียนเป็นไทยส่งนะ เออ นั่นแหละ แล้วก็เวลาขึ้นวอร์ดไม่ว่าจะเป็นใบยาหรือแบบเขาเรียกว่าอะไร doctor order ก็คือเป็นคำสั่งแพทย์ที่เขียนการรักษามานะคะ ส่วนมากก็จะเป็นภาษาอังกฤษหมด ซึ่งเราก็ต้องแปลให้ออกนะคะ นั่นแหละ มันก็จะจำเป็นในการทำงานนะคะทำงานในวอร์ดแล้วก็ในการเรียนด้วยก็จำเป็นอยู่ เพราะว่าสไลด์เป็นอังกฤษหมดเลย นั่นแหละ แต่ถ้าเกิดว่าแต่จริงๆอ่ะเราก็เลคเชอร์ไปตามอาจารย์ เพราะอาจารย์สอนเป็นภาษาไทยไม่ได้สอนเป็นอังกฤษ ถ้าเรานั่งเลคเชอร์ตามก็แปลออกอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรียนไปสักพักอ่ะมันก็จะชินไปเอง แล้วก็จะอ่านออกเองนะคะ นั่นแหละทุกคนก็สู้ๆนะคะสำหรับใครที่ถามมาว่าแบบไม่เก่งอังกฤษเรียนได้ไหมก็ตอบให้แล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้ก็คือผ่านมาเมื่อกี้ให้ดู5โมงกว่าใช่ไหมตอนนี้ก็คือ6โมง16แล้วยังไม่ได้เริ่มเขียนเพราะว่าแบบยังนั่งศึกษาข้อมูลของคนไข้อยู่นะคะ อันนี้คือเป็นข้อมูลเคสใหม่ที่เราเพิ่งไปเก็บมาวันนี้สดๆร้อนๆนะคะ แล้วก็จริงๆเนี่ยต้องอาบน้ำแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าตั้งแต่แบบกลับมาจากลงวอร์ดนะคะ แต่ว่าอันนี้คือเราแค่ไปเก็บแบบว่าจดข้อมูลเอกสารมาทำงานไปศึกษาเคสมานะคะ ก็ยังไม่ได้ไปทำอะไรกับคนไข้สักเท่าไหร่พวกหัตถการหรือว่ากิจกรรมทางการพยาบาลนะคะ ยังไม่ได้ไปแตะเนื้อต้องตัวคนไข้เลยก็เลยยังไม่ได้เปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ เพราะเดี๋ยวรีบทำงานก่อน ก็น่าจะไม่มีเชื้ออะไร เพราะว่ายังไม่ได้เข้าใกล้คนไข้นะคะ โอเค นั่นแหละทุกคนก็ดูเราเขียนแผนต่อไป <laughs> Oh my god ชีวิตจริงมันก็เป็นอย่างนี้แหละนะทุกคนชีวิตในการทำงาน ซึ่งตอนนั้นอะเราเขียน plan อย่างเดียวที่เป็น study care plan ก็คือถึงตี 4วันนี้เราไม่รู้เราจะได้นอนหรือเปล่านะคะ เพราะเราต้องเขียนสองอย่างเลย ซึ่งแบบเราเนี่ยเป็นคนที่ทำไมไม่รู้ได้แต่เคสหนักๆ แล้วก็เยินอยู่คนเดียว <laughs> ทำไมนะทำไม โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำ care plan กัน ตอนนี้นะคะทุกคนก็เป็นเวลา 4 ทุ่ม ตรงเป๊ะๆซึ่งแบบเรานั่งทำงานอยู่ตลอดยังไม่ได้ลุกไปไหนเลยนะคะ ก็คือเพิ่ง <laughs> ตอนนี้ก็คือเพิ่งถึง physical examination ก็คือเป็นการตรวจร่างกายทั้ง 12 ระบบ แล้วก็เขียนสรุปลงไปว่าเจอความผิดปกติอะไรบ้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการตรวจร่างกายหรือว่าผลแลบต่างๆ ก็คือต้องเขียนลงไป ซึ่งแบบว่านั่งทำมาตั้งนานได้2แผ่น ซึ่งแบบมันค่อนข้างที่จะใช้เวลานาน เพราะว่าเราต้องดูประวัติข้อมูลคนไข้นะคะ ทุกคนแล้วแบบว่าเขาเรียกกันว่าหน้าป้ายใช่ไหมที่เป็นประวัติคนไข้ก็คือเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะคะ ก็ต้องใช้เวลาในการแปลศัพท์หมอนิดนึง นั่นแหละก็เลยนานมาก แล้วก็แบบ นั่งสรุปกว่าจะได้เขียนลงไปนะคะ ก็แบบโอ้ปวดหัวสุดๆ ตอนนี้เพิ่งผ่านไปได้แค่ครึ่งทาง ยัง ไม่ถึงไหนเลยแล้ว4 ทุ่มแล้ว เรามาดูกันว่าวันนี้จะได้หมดนอนไหม ซึ่งแบบอันนี้คือไม่ได้ลุกไปไหนเลยนะ นั่งทำแต่งานอยู่ตรงเนี้ย ตอนนี้เมดของฟ้านะคะ แล้วก็เพื่อนๆคนอื่นๆ ก็คือนั่งทำอยู่ในห้องคอมมอนเหมือนกัน ยังไม่มีใครได้นอนนะคะ ตอนนี้ <laughs> สู้ๆค่ะ เดี๋ยวเราจะไปทำต่อก่อนนะทุกคน ตอนนี้นะคะทุกคนก็พูดจริงแบบไม่โกหก <laughs> ก็คือเป็นเวลา เที่ยงคืน 59 แล้วนะคะ ยังไม่เสร็จแล้วก็ยังไม่ได้เริ่ม plan discharge เลย เพราะว่าแบบยังติดแงกอยู่กับ patho นะคะ <laughs> คือแบบมันยากมากแล้วก็แบบหาไม่เจอนะคะ แล้วก็ไม่รู้จะเขียนอะไรลงไป นั่นแหละ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงคืน 59 แล้วยังไม่ได้อาบน้ำ plan discharge ก็ยังไม่ได้เขียนเตรียมตัวพรุ่งนี้ก็ยังไม่ได้เตรียม เพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยเหมือนจะมีฉีดยาชั้นใต้ผิวหนัง แล้วก็เจาะ POCT ก็คือเจาะน้ำตาลในเลือดนะคะ เราก็จะต้องอ่านเตรียมตัวไปก่อนก่อนที่จะไปทำเนาะเราก็ต้องทบทวนความรู้อยู่เสมอ นั่นแหละ ซึ่งตอนเนี้ยยังไม่ได้ทำอะไรสักอย่างยังติดแงกอยู่ที่ patho แล้วแบบเป็นเวลา อ่ะ ตี 1แล้ว โอเค จะได้นอนไหมก่อน พยายามยิ้มสู้นะคะ เดี๋ยวก็จะรีบไปอาบน้ำแล้วก็มานั่งทำงานต่อนะคะ ตอนนี้คือไม่ไหวแล้ว สมองเหมือนมันอ้อง มันแบบไม่รับอะไรแล้ว เราควรจะไปอาบน้ำแล้วค่อยมาทำใหม่นะคะ สู้ๆ เจอกัน คือตอนนี้ก็คือเมดก็ยังไม่มาเหมือนกัน เมดก็ยังนั่งทำงานอยู่นะคะ ยังไม่มีใครกลับเข้ามาในห้องเลย สภาพ ไม่ไหวแล้ว ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลา ตี 4:41 โอเค เราจะไปนอน แล้วก็พรุ่งนี้เช้าตื่น6 โมง สภาพไม่ไหวแล้ว บ๊ายบาย ฝันดีทุกคน
ฮัลโหลทุกคนก็สวัสดีตอนเช้านะคะ วันนี้ก็เป็นเวลา 6:44 ก็เรากำลังจะไปขึ้นวอร์ดตอนเช้ากัน นอนไป1ชั่วโมงถ้วน โอเค นั่นแหละทุกคนก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีค่ะ นอนไปกี่ชั่วโมงคะเมื่อคืน
3 ชั่วโมงกว่าค่ะ
อุ้ยทำไมนอนเยอะจัง ฉันคือคนเดียวที่หนักอยู่คนเดียวใช่ไหมเนี่ย
นอนกี่ชั่วโมง
ฉันนอนไปชั่วโมงเดียวเพราะว่าฉันทำ discharge แทนกับพาถูงงตาแตกสุดๆ
นอนชั่วโมงเดียว
ใช่แล้ว
OMG
แต่ไม่เป็นไรถึงแม้เราจะนอนน้อยเราก็ยังต้องสดใสไปขึ้นตึกนะคะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า <laughs> คลิปนี้ไม่ไหวแล้ว บ๊ายบาย